สวัสดีครับวันนี้ผมรองเดี่ยวนะครับจากช่อง YouTube ตาโขนเร็คคอร์ด Facebook ตาโขนฟาร์ม ควายงามเมืองเลยอ่ะวันนี้รองเดี่ยวมาเปิดราคาควายให้กับ พ่อวัดนะครับ ที่บ้านท่ากกแกตำบลตาลเดี่ยวอำเภอหล่มสักจังหวัดเพชรบูรณ์ครับ เอาน่าซื้อน่าหานะครับ เอามาดูรายละเอียดกัน มาดูรายละเอียดเอาตัวนู้นไปละเอาทีละตัวก็ได้แล้วค่อยบอกราคานะครับ ท้องก็ น่าจะประมาณกี่เดือนนะครับพ่อวัด
ท้องประมาณ5 เดือน
ประมาณ5 เดือนนะครับ ความสูงก็อยู่ประมาณ132บวกลบท่านผู้ชมนะโดยประมาณนะครับ132บวกลบทั้ง2ตัวแต่ว่าจะดูตัวแรกก่อน นี่ครับ เป็นควายลูกก็ถ้ามีลูกก็ประมาณลูกที่4ในท้องครับประมาณนั้นครับ ก็ไม่ได้แก่มากครับนะ โดยประมาณครับลูกที่4ที่5ไม่เกินนี้นะเพราะควายก็อายุนู่นอ่ะ30 ปีได้เลี้ยงดีๆนะครับนี่ ท้องแล้วนะครับ นี่ ประกันท้องแน่นอน 100% นะครับ ถ้าจะเอาจริงๆก็ตรวจได้นะครับค่าตรวจก็ไม่แพงให้หมอหลิวมาตรวจให้นะหมอหลิวอยู่ใกล้นี่ครับ สูงประมาณ132บวกลบตัวแรกนะ ตัวนี้ก่อนเดี๋ยวค่อยบอกราคาทีหลังครับ ท้องประมาณ5 เดือน และอีกตัวหนึ่ง ตัวนั้นก็สูงใกล้เคียงกันครับ นะ สูงใกล้เคียงกัน ก็ท้องอันนั้นจะท้องแก่กว่า ประมาณ6 เดือนได้ไหม
ได้6 เดือน
6 เดือนเนาะตอนนั้น6 เดือนครับ ตัวนี้นะครับสูงก็ใกล้เคียงกันท่านผู้ชมตอนนั้นอาจจะสูงกว่านิดนึงนะครับ
คาราบาว
ใช่ครับ เขาดีเลยนะครับเอาดูเขานี่ เขาเปิดกว้างนะ เขาเปิดกว้างมากเลยครับนี่ครับ ลูกก็เหมือนกันครับประมาณลูกที่5ในท้องนู่นแหละนะตอนนี้ก็อายุ นิดนึงแต่ว่าก็ไม่ได้แก่ครับ ยังไม่ได้แก่มากนะควายก็อายุนู่นแหละ30 กว่าปีเลี้ยงดีๆนะครับนี่ครับ เอามีอยู่2ตัวนะท่านผู้ชมสูงประมาณ132บวกลบทั้ง2ตัว ตัวนี้ท้องประมาณ6 เดือนครับ ท้อง6 เดือนแล้วก็อีกตัวหนึ่ง ก็คือตัวนั้นตอนนั้นนะครับประมาณ5 เดือนแต่ว่าตัวนี้หางเขาไปโดนลวดนะ อันไหนที่มีเราก็จะบอกนะครับลองเดี๋ยวจะบอก หางโดนลวดนิดนึงนะก็เลยเดี๋ยวต้องรอให้มันขนออกนะครับตัวนั้นนะครับ มีอยู่2ตัวฟังราคาเปิดเลย นะครับทั้ง2ตัวนะครับ ท้อง6 เดือนกับท้อง5 เดือนเปิดไว้ 40,000 กับ 5,000 2ตัวนะท่านผู้ชมไม่ใช่ตัวเดียวนะ2ตัว 45,000 ครับ เปิดยกคู่เลย นะท้องทั้ง2ตัว ครับถ้าสนใจก็โทรมาสอบถามแล้วก็ต่อรองกับพ่อวัดนะครับเบอร์โทรก็จะลงไว้ที่ใต้คลิปนะครับแล้วก็ที่หน้าปกเลยเอาน่าสนมาก มันตกไปตัวละ 20,000 กว่าๆเองท่านผู้ชมไม่ถึง 23,000 นะ 22,500 นะประมาณนี้นะ ประมาณนี้นะครับท่านผู้ชมตกไป 20,000 กว่าๆครับควายท้อง6 เดือนแล้ว นะ น่าซื้อน่าเก็บน่าเลี้ยงช่วงนี้ นี่ครับ ทั้ง2ตัวเลยเอาไปทั้ง2ตัวนะครับยกคู่ไปเลยครับ 45,000 ถ้าสนใจก็โทรมาสอบถามแล้วก็ต่อรองกับพ่อวัดได้นะครับ เอาโอเคครับมีแค่คู่เดียวท่านผู้ชม เป็นแค่เป็นควายท้องทั้ง2ตัวเลยนะน่าซื้อน่าเลี้ยง ถ้ายังไงก็โทรมาสอบถามกับพ่อวัดนะครับผม วันนี้ผมรองเดี่ยวจากช่อง YouTube ตาโขนเร็คคอร์ด Facebook ตาโขนฟาร์มควายงามเมืองเลยแล้วพบกันคลิปต่อไปสำหรับวันนี้สวัสดีครับ